ปลาปิ้งครับ ตัวไหนตัวเมียครับ ตัวไหนตัวเมีย
มีแต่กระเทยครับ
โอ้กระเทยอ๋อมีกระเทย
ส่งพิกัดด้วยนะส่งพิกัดด้วยนะ
พิกัดด้วยนะใช่ไหมครับโอ้ไก่ โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหเหลียงอุยหุยเลย สวัสดีครับ วันนี้ช่างโมทย์จะมารีวิวตลาดเช้าวังสารนะครับ ว่ามีของกินของใช้ของขายอะไรบ้างครับ มา รับชมกันได้เลยนะครับ ตลาดเช้า วังสาร วันนี้ช่างโมดมาขายกุ้งครับ วันนี้ช่างโมดมาขายกุ้งโอ้โหเจอแม่ค้าสวยๆทั้งนั้นเลย แม่ค้าสวยๆทั้งนั้นเลยดู อันนี้อะไรเนี่ย แม่ค้าสวยๆแม่ค้าสายๆนะครับ ตื่นสายแม่ค้าตื่นสายนะครับแม่ค้าตื่นสาย อันนี้ ไก่ทอด ดอกหมูดำเต้าหู้ก็มีวังสารเรามีทุกครบทุกอย่างนะครับ มีครบทุกอย่างเด้อ มีครบทุกอย่าง
แม่ค้าน้ำเต้าหู้
แม่ค้าน้ำเต้าหู้ยิ้มหน่อยสีแดงด้วยวันนี้สีแดง กำลังตีน้ำเต้าหู้อยู่นะครับกำลังตีอยู่เขาเรียกอะไรก็ตีปลาตีปลา นี่ครับ วังสารวังสารตลาดเช้าวังสาร นะครับ มีผักมีผลไม้โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ สาลี่สาลี่เนาะสาลี่ อันนี้หอมเปร <laughs> ไม่ใช่หอมผักชีหอมผักชีครับอันนี้ ครับนี่มีไข่มีอันนี้ ปลาปิ้งครับตัวไหนตัวเมียครับ ตัวไหนตัวเมีย
มีแต่กระเทยครับ
โอ้กระเทยอ๋อมีกระเทย
ส่งพิกัดด้วยนะส่งพิกัดด้วย
พิกัดด้วยนะใช่ไหมครับโอ้ไก่ โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหเหลียงอุยหุยเลย โอ้เหลียงอุยหุยเลย
วังสารบ้านเรา
บ้านวังสารบ้านเราตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าตรงข้ามร้านอะไรเนี่ย BNO เนาะ อ๋อร้านสะดวกซื้อสะดวกซื้อ มาครับมาครับ
เยี่ยมเยี่ยมพี่ แล้วกุ้งจะขายหมดไหมวันนี้
ไม่กุ้งไหมครับกุ้ง อันนี้ผมก็มาขายกุ้งด้วยนะครับขายกุ้งด้วยนะครับ กุ้งสดๆเอากุ้งไหมครับ
ร้านผักร้านผักไปร้านผักด้วยร้านผัก
โน่นร้านผักก็มีนะครับ ร้านผักก็มี เอาไหมยายถุงละ20 บาทสาวเดียวก็เอา
แกได้เงินเดือนจาก TikTok กันนะเนี่ย
ร้านผักเราก็มีนะครับ ข้างวัดวังสารนะครับ ข้างวัดวังสาร ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ ครับครับครับ ตลาดวังสารเรามีกุ้งสดด้วยนะครับ มีกุ้งสดขายด้วยนะครับ กุ้งสดขายด้วย มีครบทุกอย่างนะครับ ตลาดเช้าวังสารนะครับ ปลาดุก ก็มีแต่ตัวเมียนะครับเหลียงอุยหุยเลยนะครับแต่โอ้โหน่ากินว่า ปลาดุกคุณเย็นนะครับ คุณบุญเย็น คุณบุญเย็นได้ฮอนเม็ดเดียวทำเป็นดีใจ นี่ครับปลาดุกไก่ย่างวันนี้สายแล้วจะหมดแล้วนะครับ ตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าวังศาลทุกวันนะครับ ทุกวัน แม่ค้ามาทุกวันนะครับ มาทุกวันมาขายทุกวันนะครับ ยกเว้นที่แม่ค้าเจ็บท้องจะคลอดลูกนะครับถึงจะไม่มา ทุกวันนะครับ <laughs> ก็ไอ้ร้านผักก็มีนะครับ ร้านผักมีผักทุกชนิดนะครับ ครับ มีกาแฟสดด้วยครับ มีกาแฟ <laughs> เลยวัดวังสาร มานิดนึงครับ อยู่หน้าวัดก็มีอีกร้านหนึ่ง แล้วก็ร้านตรงข้ามกับBNO อะไร CCTV เนาะครับผม เอานี่ เนี่ยพ่อค้าครับ มีตัวเมียอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ตัวเมีย
อ๋อ ตัวเมียปลาดุกเหลืองอุยหุยเลยนะครับ ปลาดุกเหลืองอุยหุยเลยนะ ครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อ
ปักหมุดด้วย ปักหมุดด้วย พี่ปักหมุด
อยู่วังสาร อยู่วังสาร ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านเฮานี่แหละครับ ครับ สวัสดีครับ